อันนี้ดูผ้านะคะ ผ้าอันนี้มันเป็นเศษแล้วเนาะมันจะจับเกณฑ์ยากอ่ะ ถึงถึงจะไม่เศษแล้วมันก็จะจับจับเกณฑ์ค่อนข้างยากนะเราเราให้ให้ให้เราเช็คผ้าก่อนนะคะ ก็คือให้ ให้ขึ้นผ้าในแนวตั้งดูว่ามันตกลูกเท่ากันหรือเปล่า ระหว่างชิ้นนอกกับชิ้นในนะคะ ให้มันตกลูกเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าข้างนอกเรียบข้างในเป็นลูกๆก็ใช้ไม่ได้ข้างในเรียบข้างนอกเป็นลูกๆอ่าก็คือจะเย็บเป็นโบอันนี้ไม่ได้นะคะเวลาเราตัดออกมาความเฉลียงมันจะต่างกันแล้วมันก็จะตกเป็นถุงด้านหนึ่งด้านหนึ่ง มันก็จะเหมือนล้างอยู่ตลอดเวลานะมันจะไม่สวยนะคะอันนี้ก็จับ ให้มันได้เกรนที่แบบสองข้างเหมือนกันนะคะ อันนี้ความเฉลียงก็ไม่ถึงสี่สิบห้าองศาหรอกแต่ว่ามันมันจะไปในแนวเดียวกันพยายามจับให้ได้แนวเดียวกันนะ ผ้ามันจะน้อยหน่อย ถ้าสมมุติว่าผ้ามันน้อยเราอาจจะต้องบีบ หรือว่าอ่าตอนแรกเราจะทำให้มันเฉียงไปด้านนี้เราก็เปลี่ยนให้มันเฉียงมาด้านนี้ อ่ะทำได้ทั้งนั้นเนาะทำได้ทั้งนั้นเลย เราก็เอาความยาวมาวัดนะคะ อันนี้สิ้นสุดผ้าอยู่ตรงเนี้ย เราก็ วาง วาง เช็คความยาว เราก็ตัดมันตรงนี้แหละ ตัดโป๊ะเลย อันนี้ความยาวได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนให้เข้ามายาวทางนี้ตามเกณฑ์ผ้าก็แล้วกันเนาะ ชึบ เปลี่ยนด้าน เช็คความยาวเขาเฉยๆว่ายาวแค่ไหน ให้มันอยู่ประมาณนี้ อืม เราก็ตัดขึ้นไปเลย อืม แล้วเราก็ตัดเอาอันนี้ เราเอาลงมาตัดที่พื้นดีกว่า อันนี้มาโก่งตูดให้เพื่อนๆดู เอากว้างอีกหน่อยผ้ามันบาง เอาลงไปตัดที่พื้นก็ได้นะ แต่แม่หม่องขี้เกียจเอาลงแล้ว เอาแล้ว แล้วก็